มาเผารถในเกม Free Fire กันนะครับผม ไปกันเลย เรามาดูกันครับ ว่าจะมีรถให้เรา เผาและทำลายมันกี่คัน โอ้โหพี่น้อง มาคอยดูนะคุณมึงเอ๋ย โดดแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็เจอหนึ่งคันแล้ว เราจะเอารถพวกนี้ไปกองไว้ตรงไหนดี ขึ้นปั๊บ จังหวะนี้ไปไหนแล้วครับเอ้ยเดี๋ยวสิพี่น้อง แป๊บนี่ กองไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ไปเอาตุ๊กๆอีกคันหนึ่ง เฮ้ยอย่าเอาตุ๊กๆข้านะ อย่าแม้แต่จะคิด ไปอาจับแล้วก็ขับไปเลย ตอนนี้เราต้องการเผาแล้วครับ นี่จอดไว้ตรงนี้ เราก็ วิ่งมาหาอาวุธ
ตายแล้วรถไม่มี น่าเจอ โอ้ ไอ้น้องรถอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหนู่นกูเจอแล้ว กูเจอแล้วนะ เราแป๊บ โอ้กระทะ โอ้โหปืน โอ้โหเอาลูกปืนไปฟาดมันได้ไหมเนี่ย น้องๆก็ดูเอาเถอะครับ นี่คือทำภารกิจอยู่นะ โอ้กระบะครับน้องๆเจอแล้ว กูเจอกระบะแล้วชนแม่งแล้วบ้า ก็มาดิ ก็มาดิครับเผาจังหวะนี้ โอ้โหอย่างสวยงามดูเอาเถอะครับน้องๆ ยังสวย โอ้โห สวยงามมาก จังหวะนี้ ไปหาต่อ เพื่อ ทำลายล้าง อย่าให้เหลือ ปืนก็กระโปกเกิน อ้าวโอ้ ปืนอะไรเนี่ย มีด้วยอ่ะ อ้าหา เดี๋ยว ต้องหาปืนก่อน กับระเบิดก็มาจังหวะนี้ ไปหารถดีกว่า เสียงอะไรเฝ้าๆเดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนู้น ไปฝั่งนี้ดีกว่า มีแน่นอน โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ๋อเดี๋ยว ฝั่ง เก็บเสบียงไว้ก่อน เดี๋ยวหยุดก่อน ได้เผาแน่เผาแม่งทั้งงานทั้งวันนี้ โอ้โหปืน กระโปงมาก จะจี๊ปอีกคันนะครับน้องๆงานนี้มัน ไปเกาะแก้วเกาะแก้วน่าจะมีเพิ่ม นี่เผาให้หมด อะไรไม่เอา เถิกซะแล้วโอ้โห ดู เดี๋ยว ภารกิจกูจะไม่สำเร็จเอานะ เอ้ย เอาแล้วครับเพื่อนมันแล้วจังหวะนี้ว่าไงเฮ้ยจับปั๊บ เอ้าไม่ใช่ แม่ง เล่นโคตรติดอะไรเนี่ยน้องๆ ปั๊บ เอาให้เฮ้ยจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ ดูเอาเถอะ อัด ช้า สวยแม่แหละครับ เออเฮ้อ ยังสวยเละไปอีกสอง เราอยู่ในวงด้วย มันละงานนี้ ดูเริ่มสนุกแล้ว เละไปอีกสองคันหารถจ้ะ เพื่อความสบายใจโอ้อีกคันนะครับ ไม่มีเหลือ เละ จังหวะนี้ แม่ มาอย่างเฟลโอ้โห ภารกิจเก็บชิบหายเลยไม่ไล่ส้นตีน เอ้าจิ๊บอีกคันนะครับน้องๆ ก็มาดิครับชนแม่งเลยป้าบ ต้องให้วับ อ๋อเหลืออีกลูกนึงวะ ว่าไงเอ้ยไม่เหลือก็ดูภาพเอาดิครับน้องๆ โอ้โหสนุกนะครับเชือดแม่งให้ดูว่าชวาบ ไปต่อ จังหวะนี้หารถไปอีก เจ๊งอะครับน้องๆแทนที่จะมีอีกสัก2คันอยู่แถวๆนี้ ต้องไปหาตรงไหนอะ ไปไกลเลย โอ้โห อ้าว เป่าสามก็มา เอาสิ ก็มาดิครับเหลืออีก12ตัวแมงวงแรกซะด้วย รีบเหรอน้องๆไม่รีบกูไม่รีบนะ ภารกิจกูอีกยาวไกล ก็มาดิครับ เราไม่เน้นยิงเราไม่เน้นอันดับเราเน้นการทำลาย เพื่อ ทำลายอย่างเดียว หน้าที่ของเราโอเค เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ เอาล่ะจังหวะนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วงเรามีกันเฮ้ย จังหวะนี้ทำไมเรามีเยอะเปล่าวะ โอ้โหเก็บเสียงก็มา แล้วโซนก็มา แสดงว่าต้องมีตัวแน่นอนเลย ไอ้ตรงนี้มันไม่มี เราต้องรถตรงนู้น ตรงนู้นมีรถแน่นอน ไม่ลงรถอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอกครับ เจอกูตามมาตรงนี้ก่อน ก็เจอเองเลยตรงนี้มันมีอยู่คันหนึ่งกูจำได้ มึงจำได้กูจำไม่ได้เฮ้ยมึงตามมาเถอะนะจ้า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 เก็บตกใจเนี่ย โอ้โหกูเจอแล้ว อีกคันสิเหรอ อยู่ไหน มีเปล่าลงรถ ชนตีนแล้ว แม่งใครขโมยไม่รู้ เอานี่ก็ได้วะ บ่อนทำลายกู มีหรือเปล่าข้างบน มีหรือเปล่ากูไม่รู้ ที่รู้ๆต้อง2คันขึ้น ปึ๊บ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 โอ้โหสปอร์ตซะด้วยเออ โกนแม่งเลยครับ ว่าไง โอ้โหภาพไม่สวยแน่นอน อ๋อ นี่แหละครับ มือเอ้า จิบแล้ว รถสปอร์ตกับเผา ยังสวย หมดแล้วเก็บไว้ทำไมครับทิ้งดีครับน้องๆ ฮึบ เอาตะขบก็ได้ปะ อย่างน้อยๆเอา เก็บ ยาไปอีกนิดนึง เอาละไปละกู หารถดีกว่า ไม่อยากอยู่แถวนี้เท่าไหร่ มันไม่หนุก หารูปต่อหารูปต่อ เผื่อจะเจออีกสัก 3-4 คัน ไหนเราเผามาฮะ กูไปจับใส่อะไรวะ อ๋อ อะไรสักอย่างไม่รู้ เข้าใจไปต่อ โหสุดตีนเอ้ย รถ เอา เนี่ยกูหัวแตกเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้มันจะมีใช่ป่าวะ ใช่แน่นอน 100% มีแจกด้วย จังหวะนี้ต้องใช้ ตรงนี้ ตรงนี้หาย หายไปไหนละ อ้าวนี่เจอละ อ้าว ชิบหายกูไม่สู้คนนะเว้ย มาทำอะไร มาทำอะไร ออกไปเถอะไอ้โง่ ไม่สู้คนหรอก เผาแม่งคันเดียวนี่แหละชิบหาย ความสบายใจของกูครับ กูก็ไป มาดิ กูกลัวมึงเหรอ ก็มาสิครับน้องๆ กลัวมึงที่ไหน ตายแน่เลยกู จังหวะนี้ กูทำภารกิจอยู่ไอ้ส้นตีนไอ้หน้าหีไอ้วิปริตไอ้ ชิงหมาเกิดไอ้ ไม่อยากสรรหาจะพูดเลย เอากดไลค์ไปเออกูไปละ bye bye ฝากกดไลค์กดแชร์ใครชอบคลิปนี้นะครับผม เอาแนวนี้ใครอยาก <coughs> ให้ผมทำอะไรในเกม Free Fire แล้วก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปโอเคป่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเออไอ้ส้นตีนไอ้หน้าหี